สวัสดีครับ เรามาเจอกันในตอนที่ 3สำหรับในตอนที่ 3 นี้จะเป็นการใช้ Shortcut Key นะครับในการทำงาน กับ Photoshop เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน เพื่อความคล่องแคล่วนะครับ Shortcut Key นั้นอาจจะมีการทำงานร่วมกับเมาส์ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิด Photoshop มานะครับก็จะมีลักษณะของ พื้นที่ว่างๆลักษณะนี้วิธีการเปิดไฟล์งานนะครับทำได้หลายวิธี วิธีแรกก็คือให้เราดับเบิลคลิก ที่พื้นที่ว่างๆนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกแล้วจะมีหน้าต่าง Open ให้เรา เลือกไฟล์งานขึ้นมาครับ เราสามารถเลือกได้นะครับขอ cancel ไปก่อน นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกที่พื้นที่ว่างๆนะครับขอ cancel ก่อน ถ้าไม่เปิดไฟล์งานจากตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ไปที่ Open นะครับ ไฟล์ Open เหมือนกันนะครับเหมือนกันไฟล์ Open ที่เดียวกัน หรืออาจจะใช้ shortcut นะครับไปที่ Ctrl O นะครับ Ctrl O Ctrl O นะครับ ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command O นะครับ Windows จะเป็น Ctrl O นะครับคลิก Ctrl O นะครับ จะมีหน้าต่างเปิดขึ้นมานะครับ ได้ 3 วิธีนะครับดับเบิลคลิกที่พื้นที่ว่างๆ ไปที่ไฟล์ Open แล้วก็ใช้ shortcut นะครับ Ctrl O หรือจะเป็น Mac ก็จะเป็น Command O นะครับขอเลือกภาพที่เตรียมไว้ เป็นภาพดอกไม้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนภาพบ้าง เราได้รู้วิธีการเปิดไฟล์งานแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ shortcut ในการควบคุม มุมมองนะครับ ตัวแรกเลยก็คือการซูม ในการซูมนั้นเราจะใช้ shortcut ก็คือ Ctrl บวกนะครับในระบบ Windows แต่ถ้าเป็นระบบ Mac ก็คือใช้ Command บวก เครื่องหมายบวกนะครับเราใช้ Ctrl บวกนะครับ เป็น Mac ก็จะเป็น Command บวกนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ส่วนซูมออกนะครับหรือซูมเอานั้นใช้ Ctrl ลบ นะครับหรือถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command ลบนะครับ Ctrl บวกครับ ซูมเข้าไป Ctrl ลบนะครับ ซูมออกนะครับในระบบ Windows นะครับซูมเข้าซูมออกนะครับ Ctrl ลบ Ctrl บวกครับถ้าเป็น Mac ก็ Command ลบนะครับ Command บวกนะครับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับ นี่คือ shortcut นะครับที่ในการควบคุมมุมมองนะครับ ต่อไปเมื่อเราซูมไปแล้ว เราจะเลื่อนภาพยังไง เช่นเราต้องการเลื่อนภาพไปยังดอกไม้ดอกอื่นนะครับ วิธีง่ายๆก็คือให้เรากด Space Bar เมื่อกด Space Bar แล้วที่ cursor นั้น จะกลายเป็นรูปมือนะครับ เมื่อกลายเป็นรูปมือแล้วเราสามารถที่จะใช้มือเนี่ย นะครับเลื่อนภาพไปมาซ้ายขวาได้ เห็นไหมครับ เลื่อนภาพไปมาซ้ายขวาได้ นะครับ เมื่อปล่อย Space Bar แล้ว นะครับ เมื่อปล่อย Space Bar ที่ cursor เมาส์ก็ จะกลายเป็นรูปเครื่องมือ ตัวเดิมที่เราเลือกไว้นะครับกด Space Bar กด Space Bar แล้ว ที่เมาส์นะครับที่ cursor ก็จะกลายเป็นรูปมือแล้วเราเลื่อนภาพไปดูบริเวณส่วนของภาพที่เราต้องการดูได้นะครับ นี่คือ shortcut นะครับ ผสมกับเมาส์คราวนี้ เราต้องการปรับภาพให้พอดีขนาดหน้าจอนะครับกับพื้นที่ที่เหลือ พื้นที่ที่มีนะครับให้เรากด Ctrl 0นะครับ Ctrl 0ถ้าเป็น Mac ก็จะใช้ Command 0นะครับ Ctrl 0ในระบบ Windows เห็นไหมครับภาพจะพอดีจอเลย นะครับ นี่คือการใช้ shortcut นะครับผู้สอนจะบอก ผู้เรียนเสมอๆว่าในการทำกราฟิกนั้นสองมือจะต้องทำงานร่วมกันนะครับมือซ้ายอย่าตายนะครับ อย่าวางไว้เฉยๆนะครับบางคนใช้เมาส์อย่างเดียวใช้มือขวานะครับ ในการทำกราฟิกนั้น จะทำงานประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือซ้ายมือขวาอยู่เสมอนะครับแทบไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำกราฟิก ครับอันนี้เป็น basic เบื้องต้นในการใช้ shortcut นะครับในการควบคุมมุมมอง นะครับก็มี Control บวก Control ลบ Control บวกนะครับ Control ลบนะครับ กด Space Bar นะครับแล้วสามารถเลื่อน ภาพไปมาได้นะครับกด Space Bar แล้วจะเป็นรูปมือนะครับที่ cursor แล้วก็ปรับภาพให้พอดีปรับภาพให้พอดีจอนะครับ Control 0ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command 0นี่คือการ ปรับ มุมมองนะครับในการ ทำงาน ครับเป็นเบื้องต้น